เสียงงูกินกบ งูกินกบ งูกินกบพี่น้อง ใช่ ตัวใหญ่นี่ บ่เห็น นี่ดิ โอ้ย กบเต้นไปเลย ว้าย งูนางแห่ ตัวใหญ่นี่กบ กบก็ตัวใหญ่ งูกินกบ น้ำแห้งเบิดแล้วบาดนี้ โอ้ กะปูไต่เข้าฮู เซลเลย เจาะฮูนำคันไฮ่คันนา น้ำแห้งยังเหลือแต่แจมันเนี่ย โอ้ ปลาขอดมาจักไฮ่นี่ โอ้ ไฮ่นี่ยังหลายอยู่ ยังหลายอยู่ น้ำไฮ่นี่ บรรยากาศยามแลงๆ พู้น คักกะเลยพี่น้องเอ้ย ลงมายามมันท่อนั่นก่อน มาแปลงใหม่ก่อน เอาเป่งน้ำออกจากไฮ่นา ปลาหลายหลายนำไฮ่นา มันนี่เป่งออกมื้อเช้านี่ สิมายามตอนแลงตอนเช้า เพราะตอนนี้ปลากำลังลง พี่ ปลาดุกได้นี่ แถวนี้นะ น้ำไฮ่นาขอนเบิดเลย บกเบิดเลย ปูปลากำลังบืนแล้ว ช่วงนี้บืนหนีเบิดเลย ปลายังค้างทุ่งไฮ่ทุ่งนา ค้างอยู่ป่าเขาป่าน้ำนี่ก็หนีไปแล้ว บืนหนี บืนลงแม่น้ำใหญ่พู้นแหละ ฝนก็คือสิเบิดแล้วแหละ ฝนก็คือสิหยุดตกแล้ว ชาวไร่ชาวนาเฮากำลังขูดเขี้ยว เก็บเกี่ยวข้าวนาปี ภาพงามแท้ งามสุดยอด สุดยอด ตะเว็น ตะเว็นกำลังสิตกดิน ยามแลงๆ มาเยี่ยมยามเบิ่งก่อน น้ำนำห้วยกะบกลงแต่ละมื้อแต่ละวัน ปูปลากะบืนหนีเบิดแหละ มายามเบิ่งมื้อเช้านี่ บ่ได้ยามแต่ดนนะ มาเบิ่งมื้อเช้านี่ปลาตายเบิด เน่าเบิด บ่ค่อยมีเวลาลงมา มาเบิ่งอีกก่อนตัวนี้ โอ้ ท้องฟ้างามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มาสัมผัสบรรยากาศสดๆ ใสๆ อยู่ไกลบ่ได้มาเบิ่งกะ มาเบิ่งนำคลิปลุงใหญ่ ลุงใหญ่สิถ่ายลงให้เบิ่ง บรรยากาศยามแลงๆ นี่จะแม่นมันคักมันงาม อยู่ท้องไร่ท้องนานี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย บกไวอีหลีเด้อ โอ้ เบิดเลย ขอดเลย เคาะเลย ปูปลาก็บ่มีแล้ว มันบกคักปานนี่ ตาย เป่งน้ำถิ่มซื่อแล้วบาดนี่ เป่งน้ำถิ่มซื่อแล้ว บ่มีปลาอีสัง ปลามันบ่ลงตาเป้าหมาย เฮ็ดบางหนึ่งว่าน้ำลงบางหนึ่ง เป่งน้ำบางหนึ่งว่าลง โอ้ บกไวอีหลี ฮะ พี่ พี่แยงเอาไว้พี่ มีสัง โอ้ย เป่งน้ำถิ่มซื่อ เอาไว้ มา มีแต่ปลาซิวลาบโต ตาย เป่งอยู่พี่ น้ำลงพุ้นบัดนี้ น้ำขาดเลย น้ำหัวหม่องนี้ บก บกแบบบ่ได้กินปลา แล้วกัน แต่กะปูน่ะ ปลายังหลายอยู่เด้พุ้นน่ะ โอ้ บ่อนเต็มอยู่ แล้วกันบาดนี่ บ่ได้ซ้ำ เอายางลงมาหัดไว้ ว่าสิมาหัดแยง น้ำไฮ่นาก็บกไว เป่งมื้อเช้านี่ ปลานี่มันสิลงตอนค่ำๆ เนาะ ตอนกลางคืนมันสิลง เป่ง เฮาบัดเป่งน้ำกลางเว็น ปลามันบ่ลง เป่งให้มันแห้ง เพื่อว่าเฮาสิได้เกี่ยวข้าวสะดวกสบายขึ้น ข้าวกำลังซุ่มพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ข้าวกะ ข้าวนาหว่าน โอ้ บกไวดี ปลาบ่ลงบ่ ยอมตายคาไฮ่นาบ่ โอ้ ตึกกะปูพุ้นนะ ลงไปเอากะปูก่อนพี่น้องเอ้ย หลายคัก อ๋อ กะปูคือมาหลายแท้ โอ้ โอ้ย ปลาก็มีอีกพี่น้องพุ้นนะ เพิ่นเล่นน้ำโตนนะ ปลาค่อ หากเดียวนำกล้องบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวคือตาเห็น ลอยเล่นน้ำโตน ปลาค่อน้อย เบิ่ง ลงเก็บกะปูก่อน โอ้ย กะปูหลายอยู่เลย เก็บเอากะปูมาให้ลูกสาวก่อน ลูกสาวละมักกะปู โอ้ เพิ่นใส่เบ็ดกบตัวนี้ ตาย คือมาใส่ถึงอันนี้กันแท้อันนี้ ขึ้นไปยามก่อนแล้วอันนี้ อ้าว กะปูพี่น้องมึง โอ้ย บ่ทันแน่นี่ อุ้ย หน้าปลาค่อ ตัวกะปู โอ้ ปูโคบลง เอาบ่ทัน บ่ทัน โอ้ ปูหลาย เอาบ่ทัน อี้ ขึ้นฮอดพี่ ตรงนี้ มันได้กะปูนะ กะปูก็เริ่มมันแล้ว โอ้ เพิ่นมาใส่เบ็ดอยู่นี่ ใส่เบ็ดกบอยู่นี่ เพิ่นสิได้อัดมีดก่อนแหละ ถ้าปลาลงเพิ่นก็สิเบิ่งแน่เนาะ นี่ ยังเต้นดึกเลย อัดมีดก่อนแหละ โอ้ย อ้าว เกาะนี่เลย ดูก่อน มีบ่ ว่ามัน ปลาเนี่ยมันสิมักลงช่วงกลางคืน อันนี้ยังมาเปิดตอนเช้า ถ้ามันบ่ถืกก็สิไว้เปิดอีกมื้อเช้าแหละ ถ้าเฮาเปิดตอนแลงมันเอามันหยังวะ เออ เข้าเนี่ย ปลาซิวน้อย เออ จ้ะ เออ ดอกเข้าเต็มเลย โอ้ มีเด้พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ พอได้กินอยู่ได้ นี่ปลาค่อ ปลาค่อก็ลงนะ ปลาค่อ ปลาซิว อ๋อ คือห้ำนี่แหละ เพราะว่ามันอันนั้นเนาะ ดอกเข้า พอได้กินบ่ โอ้ ปลาซิวนะ ปลาซิวอันเนี้ยอยู่ โอ้ มันอยู่กับดอกเข้า กลางคืนแฮ่งสิลง เอาถุงยางมาถอกเอามัน โอ้ ที่ว่าสิเปิดปะเมี้ยน มื้อเช้ามายาม มานี่ก็มีคนมาใส่อันเนี่ยหลายๆ เติบเนาะ มันเปื่อยเนาะ มันโตนแฮง มันลงกับดอกเข้า มีคนมาอันใส่เบ็ดกบใกล้ๆ นี่ ก็เลยสิบ่กล้าเปิดเอา เพราะว่าถ้าปลาลงเพิ่นก็ต้อง เพิ่นต้องเบิ่งแหละ เพิ่นต้องไข่แหละ เพิ่นต้องยาม เอาไปปิดน้ำนี่ก่อน มื้อจั่งสิเปิดเอา ถ้าเราเปิดไว้นี่ปลาลงกับเพิ่นก็ต้องเอาอยู่แล้ว เพราะว่าเพิ่นใส่เบ็ดกบ เพิ่นใส่ติดกับอันเงี่ยงเขาเลย โอ้ย ยามนี่ปลาลงเด้อ เขา ปลาค่อ นี่คือปลาค่อตัวหนึ่งเนาะ กลางคืนเนี่ยมันลง ปลาจะมักลงยามมื้อแลง แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ ต้อง โอ้ย ปิดมันก่อน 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 มืดจะลงมาเปิดอีก เพราะว่ามีคนมาใส่อัน มาใส่เบ็ดใกล้ ถึงเขาสิเปิดมันก็บ่ได้ เพราะว่าเพิ่นมาใส่เบ็ดใกล้ๆ เพิ่นก็ต้องยามก่อนเฮาอยู่แล้ว ได้ปลาซิว แล้วดอกมุกหนึ่ง กับปลาค่อ ขึ้นไปเลือกอยู่เทิงพุ้นแหละ ปลาซิวน้อย กับปลาค่อพี่น้องเอ้ยนี่ น้ำห้วยบ่ได้ น้ำห้วยน้ำบกก่อน บกขาดเขิน เขินกับแยงหลาย ค่อยค่ำยามแลงแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะเริ่มสิพากันเลิกกันขึ้นแหละ มันตอนแลงเลย ขึ้นไปอาบน้ำ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นึ่งข้าวนึ่งน้ำ พักผ่อนหย่อนกาย มื้ออื่นเช้าลงมาสู่งานต่อ น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ผู้กำลังเก็บเกี่ยวข้าวนาปีอยู่ กำลังขุนเขี้ยว ลุงใหญ่นี่ยังบ่ได้ลงมือพี่น้องเอ้ยนี่ ข้าวนี่ ข้าวลุงใหญ่นี่ โอ้ย พี่น้อง ก็คือเป็นหมากแนวนี้เนาะ เป็นขาวๆ นี่เป็นได ใครแต่ว่าบ่หลาย ยาเพิ่น ผลผลิต งามงามงามอยู่พี่น้องเอ้ย ปีนี้งามอยู่ ข้าวนาหว่านเด้อ บ่ได้มีหญ้ามีหยังเลย จักสิได้ส่ำใดแหละ มาลุ้นกัน เพราะว่าแต่ละปีก็ยังบ่ได้ฮู้เนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดรวมกัน เฮ็ดรวมกับแถวนี้เลย แถวนี้ เฮ็ดรวมกันเกี่ยวแล้วก็เอาเมือรวมกันเลย ปีนี้แหละเฮ็ดแยก ไฮ่ใหญ่นี่คือลุงใหญ่เฮ็ดเนาะ แต่ครอบครัวลุงใหญ่เอง ตัวนี้นะ สิฮู้กันปีนี้แหละว่าสิได้ส่ำใด ปีนี้เฮ็ดแยก มาลุ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ย สิได้ส่ำใดเนาะ อย่างน้อยเฮาก็กุ้มอยู่กุ้มกินก็พอแหละ เฮาเฮ็ดน้อยเฮาก็ได้น้อย แต่ว่ามันก็เฮ็ดเบิ่งครอบครัวเจ้าของนี่พี่น้อง ถ้ามันบ่กุ้มอยู่กุ้มกิน เฮาก็บุกบืนไปอีกขั้นหนึ่งเนาะ เพราะว่าหั้นสุขภาพเฮาก็มันก็แก่โตลงแล้ว เฮาสิเฮ็ดหลายคือแต่กี้แต่ก่อนก็เป็นไปบ่ได้เนาะ เพราะว่าเหื่อแฮงเฮาก็อายุหลายไปแล้ว มันก็เหื่อแฮงก็ลดน้อยถอยลง มันก็เฮาต้องเบิ่งสภาพร่างกายเจ้าของนำ การเฮ็ด กะว่าเฮ็ดกุ้มอยู่กุ้มกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่สำคัญก็บ่ให้ครอบครัวอึดอยากปากหมอง บ่ให้ครอบครัวหิวอยู่หิวกินเนาะ เฮาต้องพาครอบครัวพ้นทุกข์ ให้ครอบครัวมีอยู่มีกิน ส่ำนั้นก็พอแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ละมื้อแต่ละวันกุ้มครอบกุ้มครัวไป ส่ำนี้เฮาก็อยู่ได้แล้ว บ้านนอกบ้านนาเฮา วันนี้ก็ถือว่าค่ำพอสมควร มายามปูยามปลากะได้พออยู่พอกินคาบหนึ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้เมือพักผ่อน มื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่เนาะ มื้ออื่นมันเป็นเรื่องของอนาคต เฮาคาดหวังหยังบ่ได้ ให้มันฮอดมื้อฮอดยามมันจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย